มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่สุดสำหรับแฟนชาวไทย รวมทั้งชาวอาเซียน หลังจากที่สาวไทยหนึ่งเดียวที่แกร่งที่สุดในอาเซียน ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ได้ลุ้นกันอย่างสนุก ซึ่งสุดท้ายผลงานสาวไทยก็ดีที่สุดในทีมลุ้นเข้ารอบ จึงผ่านเข้าไปได้อย่างหวุดหวิด โดยที่เกมสุดท้ายที่มีผลกับสาวไทยก็คือ สหรัฐพบกับเยอรมัน และก็เป็นทีมสหรัฐที่ล้มเยอรมันได้ทำให้สาวไทยผ่านเข้ารอบไปได้เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครั้งนี้ ซึ่งสาวไทยทีมอันดับ สิบสี่ ของโลกผ่านเข้าไปร่วมชิงชัยกับทีมอันดับ หนึ่งถึงเจ็ด ของโลกได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา โดยตั้งแต่เริ่มแรกเดิมที ดูเหมือนว่าแต่ละทีมคงจะประมาทสาวไทยเจนใหม่ ที่ไร้ซึ่งเหล่ารุ่นพี่เซียนทั้งหลาย แต่สิ่งที่คู่ต่อสู้ได้ประสบพบเจอ มันกลับร้ายกาจมากกว่าที่คิดซะอีก และครั้งนี้มันเป็นผลงานที่เยี่ยมยอดมากสำหรับเจนใหม่สาวไทย ที่ยังมีอนาคตอีกยาวนานสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ดังนั้นไม่แปลกที่จะมีแฟนคลับทั่วโลกต่างให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นมากมาย ทีนี้เราลองไปฟังความคิดเห็นเหล่านั้นกันเลยครับ ฉันรู้ว่าพวกคุณจะกลับมาเข้มแข็ง และฉันรู้เสมอว่าคุณจะอยู่ในแปดอันดับแรก เราหวังว่าคุณจะได้รับความมั่นใจกลับคืนมา และกลายเป็นทีมที่น่าจดจำเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแชมป์และไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากมายเลย เพราะทุกคนเป็นหนึ่งในทีมหญิงที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว เรามีความรักจากครอบครัวชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้คุณ จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นถัดไปครับ ยินดีด้วยประเทศไทย พวกคุณเก่งมาก ฉันหวังว่าอิตาลีจะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย และฉันหวังว่าทีมสาวไทยที่ผ่านเข้ารอบแปดทีม จะผ่านเข้าไปได้เช่นกัน ฉันดูทีมไทยแล้วไม่เครียดแต่กลับสนุก และฉันชอบดูทีมไทยไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ฉันเป็นคนบราซิล แต่ฉันต้องการให้ประเทศไทยชนะบราซิล เพราะบราซิลเข้ารอบอยู่แล้ว และฉันอยากเห็นประเทศไทยในรอบต่อๆไปจริงๆ เพราะเขาคู่ควรกับมัน พวกเขาเล่นด้วยความมุ่งมั่น และตั้งใจที่จะชนะ ความคิดเห็นถัดไปครับ ใครก็ตามที่คิดว่าทีมไทยอ่อนแอ ถือว่าผิด พวกเขาเป็นทีมที่มีการป้องกันที่ดี และทุ่มเทมาก และยังชนะทีมแกร่งอย่างจีนกับเซอร์เบียได้อีกด้วย ความคิดเห็นถัดไปครับ นิสัยคนไทยมีเสน่ห์ไม่ย่อท้อ สู้อย่างกล้าหาญสู้จนจบ ความสุขของพวกเขามีการสืบสานมาจากรุ่นพี่ ทุกเกมมันเป็นการแข่งขันที่ดี ผมรู้ว่าก้นบึ้งจากหัวใจของพวกคุณ มีคุณสมบัติที่แข็งแกร่ง ฉันสนับสนุนคุณจากบราซิล อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า เราภูมิใจในทีมของเรา แต่โดมินิกันไม่สามารถเข้าสู่รอบแปดอันดับแรกได้ ไม่เป็นไร โอกาสหน้าจะมาอีก ต่อไปเราจะมุ่งเน้นไปที่วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ตอนนี้การสนับสนุนของฉันไปถึงทีมที่สนุกสนานที่สุด ที่พวกเขายิ้มเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และนั่นก็คือประเทศไทย ลุย อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ประเทศไทยก้าวสำคัญของวอลเลย์บอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิใจในตัวพวกเขามาก ความคิดเห็นถัดไปครับ ผู้เข้าแข่งขันระดับประเทศทั่วโลก สิบหก อันดับแรกในรายการเนชั่นลีกนั้น ยอดเยี่ยมมาก และทีมที่เหลือ แปด ทีม ยังต้องต่อสู้เพื่อเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ เพื่อชิงตำแหน่งรองชนะเลิศ ฉันภูมิใจที่ได้เชียร์ทีมเอเชียของฉัน ญี่ปุ่น จีน และทีมไทยที่ร่าเริงน่ารัก ลุยต่อเอเชียทีม และความคิดเห็นสุดท้ายครับ ฉันภูมิใจที่ประเทศไทยของฉันเป็นหนึ่งในแปดของ วี เอ็น แอล ฉันเชื่อในนักกีฬาของฉัน เพราะทุกครั้งที่ลงสนาม พวกเขาเล่นดีที่สุดทุกแมตช์ และที่สำคัญ สาวๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ รักนักวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคน และสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย จะลงสนามนัดต่อไปพบกับเจ้าภาพตุรเคีย ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ พวกเราเหล่าบรรดาแฟนคลับ เตรียมลุ้นเตรียมเชียร์ และจะให้กำลังใจอย่างเต็มที่ เพื่อสาวไทยทีมแกร่งม้ามืดในตอนนี้ครับ